If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่หวังปาดคว้าตัวลุย แต่ทีมวิลล่าพร้อมขวาง ปืนใหญ่ยังมองว่าดักลาสลุยเป็นทางเลือกกองกลางรายใหม่ลำดับต้น ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ปืนใหญ่มีปัญหาหลังจากโทมัสปาเตมีอาการบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวยาวตลอดถึงสิ้นปี และมีแนวโน้มว่าสภาพร่างกายของกองกลางชาวกาน่าจะไม่พร้อมช่วยงานสโมสรได้ต่อเนื่อง ในตลอดช่วงฤดูกาลนี้ทำให้มีรายงานระบุว่าทีมปืนใหญ่พร้อมมองหากำลังเสริมทัพในช่วงตลาดต้นปี 2024 รายงานข่าวล่าสุดเทปโรมาโนออกมาเผยว่าทีมปืนใหญ่ยังคงเล็งไปที่ดักลาสลุยกองกลางชาวบราซิลของทีมวิลล่าเป็นทางเลือกลำดับแรก ซึ่งนักเตะวัย 25 ปีได้รับความสนใจจากปืนใหญ่มานานมากแล้ว ฝั่งปืนใหญ่พร้อมเดินเกมสำคัญในตลาดหน้าหนาว เพื่อดึงกองกลางทีมชาติบราซิลเข้ามาร่วมทีม กระนั้นความยากลำบากอยู่ที่ทีมวิลล่า เพราะนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีมองว่าทีมวิลล่าไม่มีความประสงค์ที่จะปล่อยแกนหลักออกไปในช่วงกลางฤดูกาล สัญญาในตอนนี้ของดักลาสลุยมีไปจนถึงกลางปี 2026 แม้ที่ผ่านมาสถานการณ์เรื่องสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้า แต่ทีมวิลล่ามีท่าทีชัดเจนในการรั้งนักเตะไปจนจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เป็นอย่างน้อย ในกรณีเดียวกันที่จะทำให้ทีมวิลล่ายอมเจรจา คงหนีไม่พ้นเรื่องราคาค่าตัว ซึ่งเรื่องดังกล่าวอยู่ที่ทีมปืนใหญ่จะยอมทุ่มเงินหรือไม่ ทีมม้าลายแย่ทีมปืนใหญ่สนคว้าตัวชาลีปาติโน ทีมม้าลายได้ติดต่อกับปืนใหญ่ เพื่อสอบถามถึงการคว้าตัวชาลีปาติโนกองกลางดาวรุ่ง ที่ถูกปล่อยตัวให้กับทีมสวอนซียืมตัวไปใช้งานในช่วงฤดูกาลนี้ โดยทีมม้าลายกำลังมองหาการเสริมแดนกลางของพวกเขา หลังจากที่ไม่สามารถใช้งานป็อกบาและนิโคโลได้ อย่างไรก็ตามมิเกลอาเตต้ามีแผนที่ชัดเจนเตรียมเอาไว้สำหรับชาลีปาติโนเพื่อก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของปืนใหญ่ในฤดูกาลหน้า จุดยืนของสโมสรคือนักเตะไม่ได้มีไว้ขายในเวลานี้ ปืนใหญ่ปิดประตูปล่อยคิวิออให้กลับอิตาลี ปืนใหญ่ปิดกั้นโอกาสย้ายทีมของคิวิออกองหลังทีมชาติโปแลนด์หลังได้รับความสนใจจากทีมโรม่าและเอซีมิลานสองสโมสรจากอิตาลี ดานิเอเลลองโกจากกันโชแมกาโตออกมารายงานว่าทีมปืนใหญ่จะไม่พิจารณาปล่อยตัวคิวิออไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดทั้งสิ้น เพราะไม่ต้องการเสียนักเตะหนึ่งในขุมกำลังแนวรับของทีมในช่วงกลางฤดูกาล สำหรับทีมโรม่าและเอซีมิลานกำลังต้องการเสริมตำแหน่งกองหลังในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากประสบปัญหาบาดเจ็บโดยเอซีมิลานเสียทั้งปีแอร์และเปเยกิโนในขณะที่ทีมโรม่าต้องขาดสมอลลิงเช่นกัน สำหรับคิวิออตกเป็นเป้าหมายของทั้งสองทีม ทั้งทีมโรม่าและเอซีมิลานที่กำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยืมตัวจากปืนใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น กองหลังวัย 23 ปีย้ายจากสเปเซียมาอยู่กับปืนใหญ่ เมื่อเดือนมกราคม หรือกลางฤดูกาลที่แล้ว ค่าตัวสูงถึง 25 ล้านยูโร ยังไม่รวมส่วนเสริม แต่ในฤดูกาลนี้ได้ลงสนามไปแล้ว 8 เกม เป็นการอยู่ในสนามเพียง 367 นาที เอียมไรมีความเชื่อว่าเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่พยายามคว้าแชมป์ เอียมไรตำนานกองหน้าของปืนใหญ่ มีความเชื่อว่ามิเกลอาเตต้าจะไม่ตกอยู่ภายใต้ความกดดัน หากแม้ว่าฤดูกาลนี้จะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ผมไม่คิดอย่างนั้น มันขึ้นอยู่กับวิธีการเขาเป็นคนตัดสินใจ เขาคว้าผู้รักษาประตูเข้ามา ผู้คนกำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาของเขา ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ในสิ่งที่เขาต้องการทำ เขาเป็นคนที่เมื่อเห็นอะไรบางอย่าง เขาจะออกไปทำในสิ่งที่เขาพยายามทำ และผมคิดว่าเขาจะถูกตัดสินเมื่อตอนสิ้นสุดฤดูกาลถ้าเขาสามารถทำได้ แต่ผมรู้สึกว่าต้องพยายามและไล่ตามทีมแมนซิตี้ด้วยสิ่งที่พวกเขากำลังทำและช่องว่างของสิ่งที่คุณกำลังพยายามให้ได้มานั้น มันยากมาก และมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนที่พยายามทำมันไม่ใช่แค่มิเกลอาเตต้า โซบัคเคนออกมาเผยว่าอาการเจ็บของโอเดการ์ดไม่มีอะไรต้องกังวล โซบัคเคนผู้จัดการทีมชาตินอร์เวย์ได้ออกมาเผยให้แฟนบอลปืนใหญ่ชื่นใจว่าอาการบาดเจ็บของมาร์ตินโอเดการ์ดไม่มีอะไรน่ากังวล และสโมสรต้นสังกัดจะทำเต็มที่เพื่อให้ได้ตัวเขากลับมาสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด กองกลางทีมชาตินอร์เวย์พลาดการลงสนามให้กับปืนใหญ่ใน 3 เกมหลังสุดกับนิวคาสเซิลทีมเซบีย่าและทีมเบอร์ลี่ หลังมีรายงานว่าเขามีปัญหาบาดเจ็บที่หัวจากการถูกบอลอัดเข้าที่ใบหน้าในระหว่างการซ้อม เขายังคงไม่พร้อมสำหรับเกมกระชับมิตรของนอร์เวย์และหมู่เกาะแฟโรและเกมยูโรของรอบคัดเลือกกับทีมชาติสกอตแลนด์ อย่างไรก็ตามโซบัคเคนให้ความมั่นใจกับแฟนบอลปืนใหญ่ว่าอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของมาร์ตินโอเดการ์ดไม่มีเรื่องน่ากังวลต่ออาชีพการค้าแข้ง และสโมสรทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ตัวเขากลับมาร่วมทีมโดยเร็วที่สุด เท่าที่สามารถทำได้ เมื่อสโมสรเงียบไปไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ผมไม่รู้ว่าจะพูดมันดีไหม มันเป็นอาการบาดเจ็บทั่วไปที่ในบางคนอาจจะฟื้นตัวได้เร็ว และมันไม่อันตรายต่ออาชีพของเขา โซบัคเคนยังคงระมัดระวังการพูดถึงอาการบาดเจ็บและเผยว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ของเขา แต่ไม่ให้รายละเอียดใดเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามมาร์ตินโอเดการ์ดจะเข้ามาร่วมชมเกม เพื่อร่วมให้กำลังใจเพื่อร่วมทีมของเขา และอยู่ร่วมกับทีมระหว่างเกมกับหมู่เกาะแฟโร อดีตกองกลางปืนใหญ่ประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 36 ปี อเล็กซง อดีตกองกลางของปืนใหญ่ และทีมบาร์เซโลนาประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยด้วยวัย 36 ปีสำหรับอเล็กซงปิดฉากเส้นทางการค้าแข้งไว้ที่ 19 ปี หลังจากผ่านการค้าแข้งกับหลายสโมสร โดยเฉพาะกับปืนใหญ่และทีมบาร์เซโลนาที่แฟนบอลคุ้นเคยเป็นอย่างดี อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติแคเมอรูน เคยลงสนามให้กับทีมบาสเตีย ทีมชาวตัน ทีมขุนค้อน ทีมรูบินคาซาน และทีมซิยง ก่อนที่ล่าสุดมาแขวนสตั๊ดกับทีมอาต้าสโมสรในประเทศจิบูตี สำหรับอเล็กซงย้ายไปร่วมทีมอาต้าตั้งแต่ปี 2020 และเขายังเป็นกัปตันทีมที่ช่วยให้ต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 41 ปีในฤดูกาลแรกอีกด้วย ก่อนจะสานต่อความสำเร็จดังกล่าวได้อีกครั้งในฤดูกาลถัดมา อย่างไรก็ตามอเล็กซงตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะแขวนสตั๊ดโดยออกมาโพสต์ผ่านทาง IG ส่วนตัว และนอกจากนี้อเล็กซงยังมีสถิติลงสนามรับใช้ทีมชาติแคเมอรูนไป 49 นัด ระหว่างปี 2005 ถึง 2014 โดยผ่านศึกฟุตบอลโลก 2 ครั้งในปี 2010 และ 2014 เบนไวท์กับรองเท้าตัวใหม่ ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2023 และเบนไวท์ถูกจับภาพว่าสวมรองเท้าสตั๊ดตัวใหม่ Adidas F50 ของปี 2024 ซึ่งเป็นตัวต้นแบบในช่วงซ้อมปรีซีซั่นกับทีมปืนใหญ่ โดยก่อนที่รองเท้าฟุตบอลรุ่นใหม่จะวางจำหน่ายจริงแบรนด์กีฬาชื่อดัง มักจะให้นักเตะของพวกเขาได้ทดลองรองเท้าตัวต้นแบบก่อน เพื่อที่จะเอาคำแนะนำจากนักเตะมาปรับปรุงและแก้ไข ก่อนที่จะเปิดตัววางขายอย่างเป็นทางการ ในช่วงฤดูกาล 2023 เบนไวท์ได้รับอนุญาตจาก Adidas ให้ลองใส่รองเท้าตัวต้นแบบอย่าง Adidas F50 ของปี 2024